สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ ว่านมงคล โบราณว่า ว่านนี้หากได้ยินเสียงร้องระวังโชคดี เสริมโชคลาภ เสริมสิริมงคล และเมตตามหานิยมให้กับผู้ที่ปลูก นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ต้นไม้มงคล ว่านมงคลและความเชื่อ ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่สังคมไทยเรามาช้านานนะคะ เพราะนอกจากเขาจะทำให้บรรยากาศภายในบ้านร่มรื่น อากาศดีมีชีวิตชีวา รู้สึกผ่อนคลาย แถมทำให้บ้านสวยงาม สบายตาสบายใจแล้ว ก็ยังมีความเชื่ออีกค่ะว่า ต้นไม้มงคลว่านมงคลบางชนิด จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมโชคลาภให้กับผู้ที่ปลูกและผู้ที่อยู่อาศัย แต่มีเคล็ดลับที่สำคัญ คือถ้าหากอยากปลูกต้นไม้มงคลว่านมงคล เพื่อเสริมดวงให้ร่ำรวยแล้ว ท่านว่าให้ปฏิบัติดี คือท่านต้องหมั่นทำบุญรักษาศีล สวดมนต์ คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดี แล้วที่สำคัญท่านต้องทำงาน ต้องขยันทำงาน รู้จักอดออม บริหารทางการเงิน แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลนั้นจะช่วยเสริมดวงให้ท่านดียิ่งขึ้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คำเตือนก่อนการใช้ยาสมุนไพรหรือว่านมงคล ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง ว่านมงคล ว่านลูกไก่ทอง เสริมโชคลาภ เมตตามหานิยม เรียกทรัพย์ ว่านลูกไก่ทองว่านลูกไก่ทองจัดเป็นพืชตระกูลเฟิร์นค่ะ จัดเป็นว่านมงคล สามารถพบได้ตามป่าดิบแล้ง ดิบชื้น และดิบเขา ที่ระดับความสูง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล ขึ้นตามที่ลาดเทของภูเขา หรือริมห้วยที่ชุ่มชื้น และบริเวณชายป่าที่ได้รับแสงมากค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนิยมปลูกเป็นไม้ประดับ หรือปลูกเป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภประจำบ้านเรือนว่านลูกไก่น้อย จัดเป็นว่านมงคลที่มีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ เพราะด้วยลักษณะเหง้าของว่านนี้มีเนื้อแข็งคล้ายไม้ปกคลุมไปด้วยขนนิ่มยาวสีเหลืองทองวาว เหมือนขนไก่ของลูกไก่ค่ะ ออกเป็นเส้นเล็กๆ ออกเป็นสีน้ำตาล หากมองดูใกล้ๆจะดูคล้ายกับลูกไก่ตัวน้อยๆที่มีขนปุยสีทอง โดยเฉพาะเวลาที่ว่านลูกไก่ทองกระทบกับแสงแดดจะดูเป็นสีเหลืองทองอร่าม แปลก ประหลาด แต่สวยงามมากค่ะ เพราะสาเหตุนี้จึงเป็นที่มาของชื่อว่านลูกไก่ทองนั่นเอง นอกจากนั้นว่านลูกไก่ทองมีใบจำนวนมากออกรอบๆเหง้าของต้นว่าน ต้นจะสูงได้ประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยค่ะ ก้านใบเป็นสีเทา มีความแข็งแรงมาก ใบใหญ่และเรียว รีแหลมแบบขนนกสามชั้น ยาวได้ถึงสองเมตรเลยค่ะ ผิวใบด้านบนมีสีเขียวเข้ม ด้านหลังใบมีสีเทา และมีอับสปอร์ลักษณะกลมโต มีเยื่อหุ้มสีน้ำตาลที่บริเวณริมใบค่ะ ว่านลูกไก่ทองนั้นมีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า ว่านไก่น้อย ขนไก่น้อย กูดเสือ โพลี เฟิร์นลูกไก่ทอง ส่วนในด้านความเป็นมงคล ว่านลูกไก่ทอง จัดเป็นว่านมหามงคลค่ะ จัดเป็นว่านกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งที่ควรมีไว้ติดบ้าน เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าว่านนี้จะช่วยป้องกันภัยต่างๆ แล้วจัดเป็นว่านช่วยเสริมโชคลาภ เมตตามหานิยม ทั้งยังถือเป็นหนึ่งในว่านเสี่ยงทายอีกด้วย ว่ากันว่าถ้าหากต้นว่านลูกไก่ทองเจริญเติบโตขึ้น และได้ยินเสียงไก่ร้องในตอนกลางคืน ในเวลาดึกสงัด หรือฝันเห็นลูกไก่ร้องจิ๊บจิ๊บ หรือบางตำราก็บอกว่าร้องกุ๊กกุ๊ก ก็สามารถทำนายทายทักโชคชะตาของผู้ที่ปลูกและคนในครอบครัวได้ว่ากำลังจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน หรือจะมีเหตุให้ได้รับทรัพย์ในเร็ววันนี้นอกจากนั้นแล้วนะคะ ถ้าหากปลูกว่านลูกไก่ทองไว้บริเวณหน้าบ้านหรือในบ้าน ท่านมีข้อห้ามคือห้ามให้คนเดินข้าม ห้ามปัสสาวะรถ หรือห้ามล้างมือใส่ เพราะจะทำให้ว่านเสื่อมไม่เป็นมงคลอีกต่อไปค่ะ นอกจากความเป็นมงคลแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรด้วยนะคะ คือว่านลูกไก่นั้นสามารถใช้รักษาบาดแผลสด แผลจากปลิงดูด ถูกของมีคมบาดทุกชนิด เหยียบตะปูหรือถูกสุนัขกัด ทั้งยังช่วยห้ามเลือดจากแผลสด ทำให้เลือดแข็ง โดยการใช้ขนจากเหง้าที่ตากแห้ง นำมาบดให้เป็นผง ใช้โรยลงบนบาดแผลค่ะ ซึ่งผงที่บดจากขนจะมีฤทธิ์ห้ามเลือดได้ดีที่สุด และในสมัยก่อนนั้น หากบ้านใดมีสัตว์เลี้ยงที่เกิดโรคติดต่อ เช่น วัวควาย สุนัขหมู ให้นำขนของลูกไก่ทองนี้ไปแช่กับน้ำ แล้วเอาไปให้สัตว์ที่ป่วยนั้นกินค่ะ หลังจากนั้นสัตว์ก็จะหายป่วยหรือมีอาการดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ เคล็ดลับการปลูกว่าน ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ถ้าอยากเลี้ยงว่านให้เป็นว่าน อย่าใช้ปุ๋ยเคมี อย่าเร่งดอก อย่าเร่งใบ ซึ่งอาจจะทำให้ว่านกลายพันธุ์ได้ เวลาก่อนรดน้ำว่าน ให้สวดคาถา กุกุสันโธ นะโมพุทธายะ เป็นจำนวนสามจบ ก่อนรดน้ำว่าน ส่วนการปลูกว่านควรเลือกวันและเวลาปลูกของว่านให้ดี ซึ่งวันที่ดีของการปลูกว่านให้ขลัง คือวันอังคารข้างขึ้นเดือนหก แต่ถ้าหากปลูกวันอังคารข้างขึ้นเดือนหกไม่ได้ ก็อนุโลมให้ปลูกในวันอังคารได้ค่ะ และที่สำคัญเวลารดน้ำ เวลารดน้ำต้องเสกน้ำรดอยู่เสมอนะคะ แล้วรดน้ำก่อนตะวันขึ้นหรือหลังตะวันตกดินแล้ว อีกอย่างที่สำคัญ คือคาถาเสกน้ำรด เวลารดน้ำถือว่าสำคัญมาก เป็นจุดตายเลยทีเดียวค่ะ เพราะถ้าว่านไม่มีคาถากำกับ ก็ไม่ต่างกับต้นไม้ธรรมดา อิทธิฤทธิ์จะไม่เท่ากับต้นว่านที่เจ้าของดูแลเอาใจใส่ ดังนั้นควรปลูกในวันดี เสกน้ำรดทุกวัน ซึ่งหลายๆท่านที่ปลูกแล้วอาจจะพูดว่าปลูกว่านแล้วไม่ได้ผล ว่านไม่มีอิทธิฤทธิ์ ซึ่งตามที่โบราณกล่าวว่าอาจเป็นไปได้ว่าเพราะไม่ได้สวดคาถากำกับว่านนั่นเองค่ะว่านลูกไก่ทองขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกหน่อ ชอบดินร่วน ความชื้นสูง ระบายน้ำได้ดี ชอบแสงแดดรำไร แต่ต้องการความชื้นในอากาศสูงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เมดไทย ดอท คอม บ้านและสวน เรียบเรียงโดย KORAPI ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และเพื่อที่จะได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ